สวัสดีอีกครั้งครับทุกคนครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องไปกับปอน Channel ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พาทุกคนมาที่อำเภอเขมราฐนะฮะแอบวันนี้ผมมาที่ตัวอำเภอเขมราฐครับที่นี่เขามีงานแข่งเรือยาวนะครับ แต่ว่าผมมาถึงที่นี่เนี่ยเป็นช่วงเย็นแล้วครับ ก็ เอ่อจะไม่ทันแข่งเรือยาวแล้วครับ ทุกคนก็เลยมาดูมาเที่ยวเดินเที่ยวดูร้านค้านะฮะที่เขาออกการเปิดร้านออกร้านต่างๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมีบางช่วงผมต้องตัดเสียงนะครับ เพราะว่าจะติดจะติดเพลงครับทุกคนจะติดมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับทุกคนครับก็ อี พี นี้นะครับนะครับก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมมาถึงที่งานนะครับช่วงเย็นๆแล้วครับก็จะเริ่มโพลเพลโพลเพลแล้วครับทุกคน นะฮะของขายงานออกร้านอะไรต่างๆมีเยอะมากเลยครับโอ้โหสีสันตะการตามากครับทุกคน สำหรับงานประเพณีนะครับก็เป็นจะเป็นงานประเพณีแข่งเรือยาวประจำปีนะครับของอำเภอเขมราฐครับ นะฮะซึ่งเป็นอ่าอำเภอที่อ่าอยู่ติดกับทางพี่น้องสปปลาวนะครับก็จะมีแม่น้ำโขงกั้นนะฮะ
ร้อยเศร้าค่ะเหลือถุงเดียวน้ำร้อยเดียวก็ได้ค่ะเนี่ย
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นของป่านะครับเป็นของสดนะฮะตรงนี้จะเป็นหอยเดือแล้วก็จะมีพวกแมลงสดต่างๆนะฮะพวกอ่าจิ้งหรีดตั๊กแตนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พืชผักพื้นบ้านนะฮะที่ชาวบ้านนำมาขายกันครับทุกคน นี่ฮะ สุดชายแดนสยามนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับทุกคนครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับนะฮะฝั่งนู้นที่เราเห็นไกลๆก็จะเป็นฝั่งสปปลาวแล้วครับทุกคนนะฮะโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากเลยฮะ สุดยอดเลยครับบรรยากาศนะฮะ ถ้ามาอำเภอเขมราฐต้องแวะมาชมวิวที่นี่ให้ให้ได้นะครับทุกคน สินค้าก็จะมีหลากหลายมากเลยครับส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะครับของกินของกินเล่นนะฮะ พวกปลาหมึกทอดเป็นผัดไทยเป็นอะไรต่างๆนะครับน่ากินทุกร้านเลยทุกคนโอ้โหผมนี่ท้องร้องเลยฮะมาเจอร้านอาหารเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับนี่ฮะ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ เก๋าลงเก๋าลัดอะไรก็มีฮะทุกคน
เดี๋ยวผมพาทุกคน ลงมาดูวิวนะฮะวิวแม่น้ำโขงครับที่อำเภอเขมราฐครับทุกคน นี่จะมีบันไดบันไดลงไปนะฮะอย่างนี้ครับเป็นวิว แม่น้ำโขงนะฮะ อ่าวิวแม่น้ำโขงกั้นชายแดนไทยสปปลาวครับทุกคนนี่สวยมากเลยฮะ ว้าว ฝั่งนู้นจะเป็น เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ พี่น้องชาวลาวของเราครับ แหม เดี๋ยวเราเดินลงไปดูครับ ว้าว สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวหันกลับไปดูด้านบนฮะ นี่ ว้าว อ๋อ ตรงนี้จะมีเป็นเวที เวทีลอยน้ำด้วยฮะทุกคน สวยมากครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้สุดยอดเลยฮะ วิวแม่น้ำโขงช่วงเย็นครับ แหมเสียดายเรามาไม่ทันพระอาทิตย์ตกนะฮะ เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วครับ งานประเพณีแข่งเรือครับ งานประเพณีแข่งเรือ ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับโอ้โหงานใหญ่มากทุกคน แล้วก็จะมีเป็น ร้านค้าต่างๆนะครับ มาออกร้านขายของด้วยฮะทุกคน ฮะ เป็นงานใหญ่มากครับทุกคน ผมไม่แน่ใจมีถึงวันที่เท่าไหร่นะครับอ่าแต่วันนี้ วันนี้วันที่สิบแปดก็ยังมีงานอยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยงานจะมีถึงวันที่ยี่สิบหรือยี่สิบสองนี่แหละครับ อ่า ผมว่าคลิปนี้ที่ผมลงลงคลิปนี้ on air ไปก็น่าจะเลยวันที่ยี่สิบสองแล้วครับทุกคนน่าจะไม่ทันแล้วครับ
เลยจ้าจานละยี่สิบค่ะสามจานห้าสิบเลยนะคะ
ครับทุกคนครับนี่ครับร้านปาลูกโป่งปาลูกดอกนะฮะ มีเยอะแยะเลยครับผมก็ใครที่มีฝีมือในด้านนี้นะครับก็เรียนเชิญเลยครับมาทดสอบฝีมือทดสอบสายตากันได้ครับอันนี้เป็นร้าน อ่า เป็นร้านยิงเป้านะครับยิงปืนนะฮะทุกคนนี่ นะฮะก็เป็นสวนสนุกขนาดย่อมๆเลยครับนะฮะมีม้าหมงม้าหมุนอะไรต่างๆครับนี่ฮะ นะฮะ น้องๆหนูๆนะครับถูกใจแน่นอนครับนี่ตรงนี้จะเป็นรถไฟเป็นรถไฟครับทุกคน นี่น่ารักมากครับนะฮะน้องๆหนูๆถูกใจแน่นอนครับ นี่ฮะร้านเกี่ยวกับเล่นเกมปาลูกโป่งปาลูกดอกอะไรต่างๆนะฮะ ยิงปืนลมอะไรต่างๆเยอะมากเลยครับทุกคนนะฮะก็ใครชอบด้านนี้โอ้โหถูกใจแน่นอนครับตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะฮะนี่หา หายากแล้วนะครับชิงช้าสวรรค์นะฮะนี่ต้องไปตามต่างจังหวัดเท่านั้นฮะ นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ